สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Tahming XD Channel นะครับ ซึ่งก็เอิมผมหาวิธีทำอย่างนี้อยู่ตั้งนานนะ คิดยังไงครับเนี่ยน้อง โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเล่นเลยดีกว่าครับ แต่อันเนี้ย ท่านผู้ชมพอพอเคยรู้จักไหมครับ อ่า อันเนี้ย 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 ที่ผมสายอยู่อะ นี่แหละ Among Us คือมันเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบอร์ดเกม อย่าง Werewolf นะครับ ก็คือมันจะเหมือนว่า มีคนนึงเป็นฆาตกร หนึ่งถึงสามคนอะเป็นฆาตกร แล้วที่เหลือเป็น crewmate ก็คือลูกลูกเรือ แล้วเราแล้วลูกเรือต้องไปทำ quest ต่างๆ เพื่อเพื่อให้เกมชนะ หรือโหวต impostor ออกจากยาน ในขณะที่ impostor จะต้องฆ่าทุกคนให้เกลี้ยงนะครับ หรือไม่ก็ฆ่าทุกคนให้เหลือเท่ากับจำนวนตัวเอง impostor จะมี sabotage นะครับ sabotage นะครับ ก็คือปิดออกซิเจน ปิดไฟอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูถ้าผมเป็น impostor นะ รองเท้าได้ด้วย ฝั่ง crewmate ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Weasel Charge ก็คือว่า เป็นเหมือน quest เผยตัวตนอะบางห้องอาจจะปิด Weasel Charge ไว้ เพราะอะไรรู้ไหม ของดี มันจะมีหลายสีให้เราเลือกนะครับ ถ้างั้นเราไปลองเลือกกันเลยครับ คือไอ Weasel Charge อะไรพวกนี้ มันก็มีอยู่นะครับแต่คือ อาจจะมี อ๋อคือ crewmate จะมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อห้องแอดมินนะครับ แล้วก็ ด่านโฮรัสอะ มันจะมีเครื่องตรวจจับชีพจรส่วนเวลา เอช คิว จะไม่มีกล้องวงจรปิด แต่คือจะมี กล้องตัวตัวตัวจับ <laughs> กล้องตัวจับเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวลองไปเล่น ด่านแรกกันเลยครับ ผมก็จะเอาแค่หนึ่งพอก่อน เดี๋ยวเราเอาสองเหอะเอาสองเหอะจะได้ร่วมด้วยช่วยกัน spy นินจาแล้วกันพวกนี้ ก่อนอื่นนะครับ คือว่า เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันบังนิดนึงนะครับ มันบังมันบัง <laughs> มันบังไอ้ตรงที่เป็นหมุนหมุนอะหมุนหมุนอะ เอิมไปอยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้ เออ อยู่นี่เหอะอยู่นี่เหอะอยู่นี่เหอะอยู่นี่คือโอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแค่นี้แค่นี้ มันจะมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อยู่อยู่ อยู่นี่อยู่อยู่นี่แล้วกัน คุณเห็นแล้วครับ บัง <laughs> มันบังแบบหลายหลายเอาเอาไปติดไปติดเอา สุดโกงมาจากไหน โอเคผมผมเสกมานะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก แล้วก็นี่รูปแบบ quest ที่คนชอบมักหัวร้อน เพราะสิ่งนี้แหละ หวัดดีฟ้า เราเราเราควรไว้ใจฟ้าก่อน เออเออ อืมฮึ เดี๋ยวดูวิสุท เอ่ม อ๋อเฮ้ย ฟ้า ผมเขียนภาษาอังกฤษเป็นนะ ว่า เว อะไรวะเนี่ย โคไม่ไง เว ใครวะใคร ไอ้ม่วงบอก สีสีสีไอ้ส้มบอกว่า ที่ไหนวะ เราก็บอกว่าที่ไหนวะ ผมชื่อเดวิลนะ วายิต <laughs> คืออะไร อ่ะ อืม skip เหรอ skip เหรอ skip ภาษาอะไรวะเนี่ย ภาษาอะไรวะ โอเค กูไม่เข้าใจ กู skip บทแม่งเลยอะอะอะเอ่อ มันเข้าใจรู้เรื่องได้ไงวะ ไอแดงมึงโหวตกูทำไม เดี๋ยวเราไปกับแดง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมดูว่าเรามีมีวิสูทัศน์ไหมเออเราลืมดูเลยลืมดูลืมดู ลืมดู ไม่มีว่ะ เออแต่ quest น้อย ดีดี อันนี้ห้องจ่ายไฟ ห้องจ่ายไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปต้องไปห้อง security อ่า เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกพอดีเลย quest นี้เป็น quest ความจำ เดี๋ยวผมทำห้องนิวเคลียร์ก่อน อ้าว ใครปิดอะไรวะ ใครปิดอะไรวะ อ้าว อะไรวะ อ๋อ อ้าวเฮียแดง อ้าว เอ่อ เดี๋ยวละ In electric กูว่าสีส้มมันก็สีเหลืองละ What the Not me อืม พูดย่อๆแล้วกัน เย็น อ อลิน อุลา ชัมสิ อืม ไว้ เฮ้ย อะไร โอ้ yes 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 ฮู้ไว้ เราคือไว้นะครับ อ้าว ไอ้ส้ม ไอ้ส้มมันเป็นอะ impostor จะรู้ว่าใครเป็นเป็น เป็นเป็นทำไมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่คุยกับเจ้าขาวแล้ว ที่เป็นแดงอะ เราคุยแมทอีกแล้ว เดี๋ยวดูว่ามีมีมีวิสู้ทันไหม ไม่มีว่ะ ถ้างั้นก็จะพิสูจน์ตัวตนไม่ได้ว่าเราเราเป็นคนดี คอมู คอมูเดี๋ยวเดี๋ยวไปห้องคอมู การดาวน์โหลดทุกชนิดจะไปที่ห้องเอ่อห้องแอดมินทุกครั้ง ห้องนี้คือห้องสื่อสาร ห้องชิล อันนี้อันนี้คือห้อง navigation ก็คือห้องนำทางนั่นแหละ ต่อสายไฟแวบ มันแปลกๆนะ ผมว่าแดงแปลกๆนะ ไม่ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิ ไอ้ขาวไอ้ขาว อ้าว อืม อืม เดี๋ยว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  R E เวเวค่ะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน ไอ้สองคน อืมเดี๋ยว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  ไอ้สองคนเนี้ย ไอ้สองคนเนี้ย ไม่ใช่ สปายนินจากับอันเนี้ยน่าจะเล่นด้วยกัน อันนี้ซุส อันนี้ซุสยังไม่รู้เลยว่าแปลว่าอะไรอะ electric เหรอ ห้องไฟเหรอ อันนี้ซุดไว้เฮ้ย ไว้ก็ไว้วะ ไว้ก็ไว้วะ มึงมึงสองมึงสอง bye bye ไว้ ช่วงนี้ผม ผมรู้สึกว่าไอ้ไว้มันน่าจะกด sabotage นะ อ้าว ไอ้ดำ มันที่ไม่ใช่ดิสีอะไรวะ กอกูไหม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 กูอยู่กูอยู่กับเขียวแล้วกูอยู่กับเขียว เออ quest นี้ง่าย รอบนี้ง่ายขึ้นว่ะ กูไม่ไว้ใจใครละ คาร์ดไม่คืบหน้าเลย อะไรวะถ้าไปคาร์ดไม่คืบหน้าวะ งงนะ เดี๋ยวซูมเล็กลงดิเออ วันนี้กล้องวงจรปิด <laughs> กดออกทำไมวะ ดีต้าดี เดี๋ยวต้องไปห้อง สวรรค์ชัดๆนี่มัน วิสูทัส ไอ้เขียว มันไม่คิวตั้งแต่เมื่อไหร่วะเอ้ยทันไหมวะ อิมพอร์ต มันจะมีปุ่ม Q และปุ่ม sabotage นะครับ มันจะมีปุ่ม Q และปุ่ม sabotage นะครับ sabotage ก็เอาไว้ปิดออกซิเจนอะไรพวกนี้แหละอืม cooldown ก็ อะไรวะ ถ้าคนกดปุ่มจะต้องบอกว่า what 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 นั่นมันเรื่องปกตินะครับ คิน บีดูสแกนอืม เอ่อ can skip แสดงว่าเขามี med bay เออเดี๋ยวเราไปดูเขากัน แล้วเราก็จะปิด sabotage ออก reactor ไหม โอเค โอเคโอเค เออไอ้ฟ้า ไม่ใช่ฟ้าอ่อนฟ้าอ่อนเรียกว่าขยานนะครับขยาน เอิมไอ้ขาว มึงเป็นนักวิทยาศาสตร์ยังไงหรือไงวะ เออไม่มีใครตายก็ดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามไอ้เหลืองกันเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไอ้เหลืองกัน ไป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 ตามเหลืองตามเหลืองตามตามเหลืองตามเหลือง ไหนดูสิอืมขาวสแกนแล้ว อืม อืม เอาเอ้ยเอา ไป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  เฮ้เฮ้ เอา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 น้ำเงินมา ไม่ต้องแล้วต้องแล้วต้องแล้วไปอยู่กับเหลืองไม่อยู่กับเหลืองซื้อใจซื้อใจซื้อใจ ซื้อใจซื้อใจ ถ้าเล่นกับเพื่อนได้เดี๋ยวผมจะเล่นกับเพื่อนนะครับ อืม เย็บบีบี อืมฮึ ไปกันเลย อ้าว อะไรวะ What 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 อือไว้ ไว้ and เย็น เซฟ มีไว้โอ้เล่น <laughs> เฮ้ย ซื้อใจสำเร็จ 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 แต่ เราไปกับคนอื่นได้ <laughs> เฮ้ย แผนซื้อใจสำเร็จเว้ย แผนซื้อใจสำเร็จ แล้วเพื่อนฆ่าคนอื่นไปแล้ว คาตาคานะคืออะไรวะ คาตานะเหรอ Are you on Discord มันเล่นบน Discord นี่หว่า อืม อืม เราแกล้งเราแกล้งหมดสีฟ้าไปเราเราแกล้งหมดสีฟ้าไป อ้าว เอ่มแดง ไม่นะเพื่อน ไม่นะ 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 ไม่จริง หาวัดอิมบอเตอร์ ไอ้เหี้ยกูต้องไปกับสีเหลือง กูต้องไปกับสีเหลือง กูต้องไปกับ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 สีเหลืองกอบกุมกอบกุมกอบกุม อืม กด sabotage ด้วย กด sabotage ด้วย มันแยกกัน อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย สี่สี่ ใครไปอยู่อีกฟากหนึ่ง ศูนย์เปล่าจัง แอดมิน มีคนอยู่สองคน อีกไม่นานมันคงไอ้นี่แน่เลย หาเหยื่อหาเหยื่อ หาเหยื่ออะไอ้อะไร <laughs> ให้มันปั่นกันเอง พิงค์ ออ บลู บลูพิงออบู พิงออบูพิงออบู เนียนไว้เนียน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 ไว้ก่อนเนียนไว้ก่อนเนียนเนียนไว้ก่อนเนียนไว้ก่อน เออไม่กูด เขียนผิดแล้วเพื่อนไอ อินบูพิงบู พิง บู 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 มันบอกว่าไม่ พิงหนึ่ง บูหนึ่ง <laughs> กูคิดไม่ถูกอะ อืมบ๊ายบายนะเพื่อน แล้วก็ปั่นกันเอง เออตามแผนจริงๆเลยเว้ย ตามแผน ตามแผนแต่ไอ้พวกนี้สแกนแล้วอะ ไป เนี่ย ไอ้ เดี๋ยวแกล้งทำงานแกล้งทำทัสก่อน ปิด โอ ทู มันแยกกันให้แยกกันเอาเอาเอา ออกซิเจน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  ระเบิดพลังออกซิแอคชั่น หนึ่งศูนย์ เก้า หนึ่งศูนย์สามเก้าสี่ตุ้ม อืม พิงพิง ซื้อใจก่อนพิง พิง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  พิงพิงพิง พิง แล้วเราจะซื้อใจสำเร็จร้อย เปอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อินพิ orange pink orange yellow white and white would you เฮ้เราสีชมพูไป อืม ไอเหลือง โหวตใครโหวตใครอย่าเท่ากันนะอย่าเท่ากันอย่าห้ามเท่ากัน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 นะ ดู เอเทลิเตอร์ อืม ฮู้เดี๋ยว ไอ้ขามึงลืมโหวตแล้วไอ้น้องนูบ ต่อไป ก็หาวิธีให้มันแยกกัน โอทูไง เดี๋ยวเดี๋ยวทำโชว์เดี๋ยวทำโชว์ นี่ เฮ้ย โชว์เท่ สวัสดีเพื่อน โคตรโหดอ่ะ ถ้างั้นขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเมมเต็ม